ก็สวัสดีครับผม อันนี้ช่างมาติดแอร์ตัวห้าศูนย์แล้วครับ คันนี้หกสองย้ายช่างย้ายคอมแอร์ขึ้นข้างบนให้ครับ ย้ายขึ้นเหมือนคันนี้ครับ เรียบร้อยครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสหายชาวนาครับ อันนี้มันพิมพ์นิยมครับห้าศูนย์ติดแป๊บเดียวครับ ครึ่งวันจบ พิมพ์นิยมห้าศูนย์มีเจาะยึดพวกนี้ เรียบร้อยครับ เข้าล็อก เข้าล็อกกับหกสองผมนะ ซิลิโคนยาจบ สวยนะครับ นี่ข้างในครับ นี่ตัวใหม่มีมีนี่ให้ด้วยครับ ยางยางนี่ยังวะปอกยาง ปอกยางครับ ของเราลื้อออกหมดแล้วครับ เอ็ม หกสอง เราลุยน้ำฤดูเดียว กล้องมันเป็นมืดๆครับ ได้หรอกฤดูเดียวครับ แกะออกหมดแล้ว วี พี อันนี้ยังยังไม่ได้ test แอร์นะ แบ็กน้ำยาไว้อยู่ยังไม่ได้สตาร์ทครับ test เครื่องเสียงแล้ว อันนี้ก็มีฉีดโฟม ฉีดโฟมพวกนี้ครับ ฉีดโฟมแล้วก็หุ้ม อันนี้ก็มีปอกอย่างดีครับ
อันนี้ก็จะบ่ติด
อันนี้ก็ไม่ติดนะครับ เพราะว่าบางโคลนมันเล็กครับ เปิดได้กว้างครับ เปิดไปติดยางเลยของผมจะติดบางโคลนก่อน คนละตัวครับ นี่ครับ เวลานั้นถอดได้เหมือนเดิมครับ เวลาล้างก็ค่อยๆล้างเอา แต่ของผมรื้อหมดแล้วครับ เพราะว่ารถเราอยู่ในน้ำอันนี้คอมแอร์อยู่บนครับ
ดีมึงนะก็
อันนี้คอมแอร์มันอยู่บนครับ สายพานสองเส้นครับ โมเล่คู่มันก็จะใช้ยาวๆครับ
เด้งไม่ใส่
ช่างก็เปลี่ยนให้ครับของผม
งานนี้
บริการหลังการขายครับ
เอางานให้อ่ะ
ย้ายคอมขึ้นบนครับ
โอ้ย
แจ่มเลย
โอ้แล้วอืม
ช่างมาถึงช่างบอกเดี๋ยวจะย้ายให้เลยครับ ก็ดีครับ
อ่ะนี่มา
พี่วินนี่ขนาดมันซ้ำเก่าเล่นมาครับ
ครับ
มันไม่เหลี่ยมวะพี่
มีครับ
อ๋อเผาเดิมมันก็ไม่เหลี่ยม
ครับ
ผมมักแต่บล็อกนี่แหละบล็อกพิเศษนะวะนี่
ครับ
<laughs> บล็อกขันวินนะเฮาซับเอายัน
เอา
เฮ้ยปักไทยลงนี่แลนควรไม่ได้เท่านั้นสิ
ไปทีละยักตู้ครับลงไต
หา
อ่าตู้
รถรถรถหล่อนะรถสิบหกรถสิบเอ็ดรถรถจำนั้นรักหล่อ
หกตู้ป๊าด อันนี้บ่ไก่ เดี๋ยวผมเกี่ยวเขามันก่อนสี่สิบเจ็ดเนี่ยต่อไป พี่อยากได้อันนี้ไหม นี่ไหม นี่นี่คือขั้นนี่
อ๋อให้เล่าเลยพี่
มันใส่ตัวไหนเนี่ย
ล้างแน่หัวไปล้างแน่เนาะ
นี่ขอแล้วครับนี่ไม่ได้ขอหรอก เขาจะว่าไงมันสวยดีครับ แม่นเรียกให้ไหน
ตัวไหน ตุ้งสีห้องกัน
ต่อไปเอาสายพานมาขึ้นเพิ่นเนี่ยเส้นหนึ่งห้อยอยู่นั่น เพิ่นเอาไว้เพิ่นเพิ่นเอาไว้ถ่าแต่เถียวว่างันอยู่ข้างตู้ลำโพงเฮา ว่าแม่นแม่นล่ะแม่นบ่วะ กูเปลี่ยนใส่เปลี่ยนออกอยู่ อันนี้ผมแกะออกดอกนี่เพราะว่า ขี้ตมมันหลายรถลม
อันนี้มันเป็นจังไหนนี่อันนี้พอดีเลย
แม่นครับ
ใส่อันนี้ อืม
อันใดเป็นใส่ได้เรื่องให้ผมไหม <laughs> นี่ครับใจดีครับ <laughs> เวลาอยากได้แกะให้เลยครับหาให้เลย เพราะว่าตอนของผม ตอนของผมมามันเป็น มันเป็นตัด ตัดแล้วก็ติด นี่ครับเป็นอาราเบ้เลยครับ เพราะว่าตอนตีของผมมันเป็นอันท่านได้เป็นหนังสือครับ
อันนี้อันนี้
อันนี้สำเร็จเลย ว่า เมียนมั้ง เขาเปลี่ยนออกบ่นี่
ไม่รู้ ทำไมไม่
โอ้ใส่แล้วเปลี่ยนเขาเปลี่ยนออกกันนี่ เอาไปไว้แล้ว ใส่แล้ว นี่ครับ กำลังจัดให้ครับ <laughs> เพราะว่า ดูของเราครับลื้อออกหมดครับวีพีเพราะว่า ขี้ดินมันเข้ากับโคลนเข้าเยอะก็เลยลื้อครับลื้อแล้ว ไม่ได้ใส่ครับเอาจังสี่ละ คราวนี้มันใช้หลายคนครับเดี๋ยวก็ลากรถเกี่ยวเดี๋ยวก็เด็กขับ นี่ครับ นี่คือสิน กำลังเลือกให้ครับ อันนี้ อันนี้ถือว่า อันนี้บริการหลังการขายนะครับนี่ มาทำให้เลยเพราะว่าได้มาทางเดียวกันครับ อย่างกรประตูอย่างนี้ครับ ผมหาซื้อไม่ได้ก็โทรหาช่างช่างก็ส่งให้เลยครับ แป๊บเดียวครับ
แม่มาใส่
แค่บอกว่าอยากได้จัดให้เลย อันนี้มันเรียบร้อยมากเลยครับ ทุกอย่างมันลงตัวมากเลยครับ ป้า
ยังท่านยังมาท่านไม่เย็นหนา
ฮะ
ยังมาท่านไม่เย็นหนาหาอัปเดตเอง
ยังก็
อาจจะแล้วเย็นหนานะที่ห้องขันใส่
อ๋อ มันเบามันบ่น่าสิลงดอก อันนี้มันมีตัวค้ำอยู่นี่ไงตัว นี่ลูกยางอยู่นี่มาเบิ่ง ตู้มันเล็กครับตัวนี้ นี่ครับลูกยางลูกยางนี่เห็นป่ะนี่มันอยู่ซ้ำนี่ การเขาสิเฮ็ดยึดเขาบ่ต้องเชื่อมนี่เขาเขาถอดอันนี้ออกมาเชื่อมมายึดนี่เห็นป่ะ ง่ายกว่า อันนี้มันไม่น่าโยกครับใช้สักฤดูก่อนแต่ของผมทำที่ยึดใหม่ครับ ขอเพิ่นแล้วเพิ่นกำลังหาให้อยู่ อันนี้ นี่นี่เพิ่นกำลัง หาให้ <laughs> สุดยอดครับ ถ้าตามจริงนี่ถ้าช่างไม่บอกว่ามันย้ายขึ้นได้เราก็ไม่รู้นะครับ ก็ก็ใช้ไปอย่างนั้นแหล้ว แต่ว่ามันโหนโหน พัดลมปั๊มน้ำครับโหนมากเลยตึงเป๊ะอันนี้ช่างว่าเดี๋ยวย้ายให้ครับเพื่อ ไม่ให้มันเกิดปัญหา ก็สุดยอดเลยครับ ช่างอาร์มครับ ค่ายเดียวกับท่านท่านสัปเหร่อ นี่ครับ คิวถึงปีใหม่แล้วครับถามแล้ว นี่เบอร์ครับเบอร์ เหลือคันหนึ่งครับเหลือสี่เจ็ดเรา สี่เจ็ดว่าจะเอาพร้อมกันนะไม่งั้นก็จะทำตู้แล้วก็ให้ช่างเดินระบบที่แรกคุยกับช่างไว้อย่างนั้น แต่ว่า พอดีลูกมือเรา
เงอนี้นี้
น็อกบ่อยครับบ่ค่อยซวงครับเลยประเดี๋ยวเด็กเถีย แต่สร้างมาติดสากก็นี่ประมาณสองอาทิตย์นี่บ่ได้ติดเลยเด้ครับนี่ เงินหมด กินเบียร์หลาย <laughs> เงินครบแล้วเหลือหน่อยลงหน่อยลง
ว่าไป
ขาดห้าร้อยเพราะนั้นวันนี้นับเบิ้งแล้ว
ขาดบ่ล่ะ
<laughs> ครับขอบคุณครับโอ้
ขาด ขาดต้องมือซื้อ
ได้เยอะเลยครับกี่ชิ้นนี่ สี่ห้าชิ้นเลยครับ
อืมพอดีเลย
โอ้พอดีเลยเพิ่นจัดให้แล้ว ขอบคุณมากครับผม เพิ่นใส่ให้ดีๆก็ลื้อออกอีกห้องว่าที่นี่ <laughs> ใส่ได้บ่คือเก่า <laughs> นี่ครับดูสภาพเรากับรถคันเมื่อกี้ครับ อันนี้ลูกยาง ลูกยางก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ลูกยาง อันนี้ปอก อันนี้ก็ปอกครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะสวมดูเลย มันจะได้ไหมเดี๋ยวเราทำเองได้ครับ
ที่แรกมันอยู่ต่าง
เงียนยกขางแล้วมันสายพานเส้นเดียวไง ย่านปั๊มน้ำไงมันได้ตึงคัก สุดยอดครับช่างทีมนี้ ถึงช่างไม่บอกเราก็ไม่รู้นะว่ามันย้ายได้ ก็โอเคครับเครดิตสุดยอดเลย
เปิดได้ยังไงนี่
อ๋อผมรีเสียงเมื่อกี้ผมอัดคลิป <laughs> ก็โอเคครับฝากติดตามช่องด้วยครับผม ฝากติดตามด้วยครับการใช้งานใช้อยู่แล้ว ใช้จริงรีวิวจริงครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวอัปเดตครับเดี๋ยวตอนเย็น สตาร์ทมันต้องลองทั้งสองเพราะว่าคันนั้นก็ถ่ายน้ำยาทิ้งครับ กล้องมืดครับ ก็โอเคครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ